สาธิตการทำหัตถการ Manual Vacuum Aspiration
สวัสดีค่ะ นักศึกษาแพทย์ชลิตา ชมพูศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาแพทย์ Warangkana Rawangngarn ค่ะ
ข้อบ่งชี้และข้อห้ามในการทำหัตถการ MVA
Cannula MVA Aspirator สำลีและผ้าก๊อซ Tenaculum Cervical Dilator Long Non-tooth Forceps Sponge Holding Forceps Bivalve Vaginal Speculum เริ่มจากดันตัวแป้นไปข้างหน้า โดยต้องกดไว้พร้อมกับดึง plunger ค่ะ มันก็จะมีแรงตึงเพราะเป็นสุญญากาศค่ะ แล้วก็นำ cannula ประกอบเข้าไปนะคะ พอจะเริ่มใช้ก็ทำการกดตรงนี้ ก็จะมีเสียงลมค่ะ แล้วเราก็ทำการดูด ชิ้นเนื้อก็จะเข้ามาตรง cylinder พอดูดไปเรื่อยๆ เริ่มรู้สึกว่าง่ายนะคะ แสดงว่าอาจจะไม่เป็นสุญญากาศแล้ว ก็ทำการปลดออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ส่งให้ผู้ช่วยดันแล้วก็พ่นและส่งตรวจชิ้นเนื้อค่ะ ถ้าสมมุติยังไม่หมดก็กดตรงนี้อีกทีค่ะ แล้วก็ดึงมันจะมีเสียงดังแก๊กอย่างนี้นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ประกอบ cannula ใหม่นะคะ แต่ตอนทำจริงค่ะ เราจะใส่ cannula เข้าไปที่ตัวปากมดลูกก่อน แล้วค่อยเอาตัวนี้มาประกอบอีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็หมุนแล้วดูด หมุนแล้วดูด เพราะถ้าเราไม่หมุนมันก็จะดูดไม่หมดค่ะ อันนี้ก็คือหลักการทำของ MVA ค่ะ กรณีมีวิสัญญีแพทย์ ให้วิสัญญีแพทย์เป็นผู้พิจารณาเลือกวิธีการระงับปวด หากไม่มีให้เตรียมทำ paracervical block ต่อมาใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก ปูผ้าปราศจากเชื้อให้เหลือช่องว่างบริเวณที่จะทำหัตถการ และตรวจภายในเพื่อประเมินขนาดและตำแหน่งของมดลูก ถ่างขยายช่องคลอดด้วย Bivalve Vaginal Speculum ทำความสะอาดบริเวณช่องคลอดและปากมดลูกด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ประเมินรูปากมดลูก หากรูปากมดลูกมีขนาดเล็กต้องทำการถ่างขยายด้วย Cervical Dilator สอด cannula ผ่านปากมดลูกอย่างนุ่มนวลจนถึง fundus จากนั้นถอยออกมาเล็กน้อย ต่อ Aspirator ที่เตรียมไว้เข้ากับ cannula กด Valve Button เพื่อสร้างแรงดูด ดูด content ในโพรงมดลูก โดยหมุน cylinder ไปแต่ละด้าน 180 องศา ร่วมกับค่อยๆเลื่อน cannula เข้าออกพร้อมๆกัน เมื่อดูดเสร็จให้ปล่อย Valve Button และดึงเครื่องมือออก ปลด plunger ออกและเท content ใน cylinder ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ในกรณีที่ยังเหลือ content ค้างในโพรงมดลูก ให้ทำการขูดมดลูกด้วย sharp curette เพิ่มเติม หรือใช้ ring forceps ใส่เข้าไปคีบเอาเนื้อเยื่อในโพรงมดลูกออกมา อาจทำการตรวจซ้ำด้วยอัลตราซาวด์เพื่อให้แน่ใจ เอาเครื่องมือออก และนำชิ้นเนื้อส่งตรวจทางพยาธิวิทยา
นี่คือภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ อาการที่อาจเกิดขึ้นได้หลังทำหัตถการ อาจมีอาการเจ็บปวดบริเวณช่องคลอดหรือมดลูกได้ สามารถให้ยาแก้ปวดรวมถึงการประคบอุ่นที่หน้าท้อง เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเกร็งได้ อาจรู้สึกถึงการหดรัดตัวของมดลูกได้บ้างเป็นปกติ ประจำเดือนอาจมาไม่ปกติเป็นระยะเวลาสั้นๆ 4-6 สัปดาห์ หากมีการทำแผลในช่องคลอด ให้หมั่นดูแลรักษาความสะอาด เวลาเข้าห้องน้ำควรซับให้แห้ง หลีกเลี่ยงการสวนล้างช่องคลอด และงดมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 2-4 สัปดาห์ หลีกเลี่ยงการใส่ผ้าอนามัยชนิดสอดช่องคลอด ควรใช้ชนิดแบบแผ่นด้านนอก หลีกเลี่ยงการยกของหนักหรือกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมากในช่วงสัปดาห์แรก พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บ มาฟังผลพยาธิวิทยาและพบแพทย์ตามนัด เพื่อตรวจสอบสภาพของมดลูก การฟื้นตัวของผู้ป่วย และภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น หากมีอาการปวดท้องน้อยรุนแรง เลือดออกมากผิดปกติ ตกขาวมีกลิ่น มีลักษณะคล้ายหนอง มีไข้สูง ให้รีบกลับมาพบแพทย์ เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยซักถามข้อสงสัยเพิ่มเติม